มาครับลอง วี หนึ่งห้าศูนย์ห้านะครับ สวยๆรอๆนะครับ เดิมๆไม่แกะไม่เปิดอ่าดูความสวยท่อนงท่อน้ำนี่ขาวแวบ ฝั่งท่อเสียก็ขาวๆใดก็เหลืองๆนะครับไป น้ำมาไปฟังเสียงเลย โอ้เสียงอย่างนี้สบายใจเลยครับ ควันเพิ่นไม่มีไหล เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อน โอ้ข้างในเขาขาวเลยนะ น้ำมันเครื่องก็ขึ้นดีนะ นี่น้ำมันใหม่กิ๊บเลย แล้วเลย ตัวเล็กวัดเลยอ่าตัวเล็กวัดเลย แล้วครับไม่มีกระเด็น โอ้ลมดันไม่มีนะครับ ไป เร่งสุดๆไม่ไอไม่หลวม ไม่มีสะดุดไป แรงอัดแรงเบี่ยงดีครับแจ๋วครับ